Kick.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแจ๊บอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูแจ๊บจะสอนทักษะการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ เรื่อง รู้จักตัวเลข1ถึง10 เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยครูแจ๊บจะปริ้นตัวเลขออกมาแล้วก็แปะบนกระดาษ แล้วก็แปะบนรูปลายการ์ตูนเพื่อดึงดูดความสนใจให้น้องๆนะคะ อันนี้เลข 1 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ เลข 1 เลข 2 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ เลข 2 เลข 3 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 3 เลข 4 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 4 เลข 5 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 5 เลข 6 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 6 เลข 7 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 7 เลข 8 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 8 เลข 9 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 9 และสุดท้ายเลข 10 พูดตามครูแจ๊บด้วยนะคะ 10 เก่งมากค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆ ด้วยการให้คำชม การโอบกอด หรือให้ของขวัญหรือขนมที่น้องๆชอบด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ